และแล้ววันที่เรารอคอยก็มาถึงเย้ ไปสมัครได้เลยนะคะ ป๊าป๊าไปสมัครผ่าน ais ก็มีส่วนลดให้ค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็สมัครตรงได้เลยนะคะ ปีละ เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ มาดูกันค่ะว่า Disney Hotstar มีโปรแกรมอะไรบ้างค่ะ ดูว่าคุ้มไหม อันแรก Pixar ต่อไป Marvel เด็กผู้ชายน่าจะชอบค่ะ ต่อไป National Geographic Channel ค่ะ มาม่าบอกให้หนูดู แล้วก็มี Star Wars ไปดูขั้นตอนการล็อกอินเลยค่ะ ถ้าทำบนมือถือก็ไปโหลดแอปมาเลยก่อนค่ะ แต่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์หรือว่าแล็ปท็อปก็ไปเบราว์เซอร์ค่ะ เมื่อพร้อมแล้วก็เข้าไปดูกันเลย มันจะมีขออนุญาตต่างๆ เพื่อนๆไปขอคุณแม่หรือว่าคุณพ่อมาช่วยกดให้นะคะ เดี๋ยวมาบอกนะคะว่ามีการ์ตูนเรื่องอะไรบ้าง มี Incredible Frozen โอ้มี Toy Story โอ้ลูค่า Frozen สอง Lion King Soul มี Moana Mermaid โอ้ มีของผู้ใหญ่ด้วยนะคะ Coco โอ้มีแบบที่เขามาแสดงด้วยค่ะ มีฟังก์ชัน Kids Safe ด้วยนะคะ ให้คุณพ่อคุณแม่ล็อกไว้เลยค่ะ ในนี้ก็จะมีของเด็กมากมาย Frozen Lion King Luca Toy Story แล้วก็อีกหลายอย่างค่ะ มีซีรีส์ด้วยนะคะ หนูรอดู Descendants อยู่ค่ะ เป็นของ Disney เหมือนกันค่ะ พอเพื่อนๆกดเข้ามามันก็จะมี trailer ให้ดูว่าชอบไหม ถ้าชอบก็กด Watch Movie ได้เลยค่ะ ทุกครั้งที่เราเข้ามาเราต้องใส่เบอร์มือถือ แล้วมันจะส่ง โอ ที พี ไปให้เครื่องที่เราใช้ เมื่อได้ โอ ที พี แล้วก็กรอกเข้าไปเลยค่ะ มันจะเป็นเลขสี่ตัว ทีนี้เราก็พร้อม enjoy your movie ได้เลยนะคะ เพื่อนๆ อย่าลืมเอา popcorn มากินด้วยนะคะ ถ้ามีค่ะ Enjoy your Disney Hotstar ถ้าชอบคลิปอันนี้อย่าลืมกด subscribe like and share ให้หน่อยนะคะ Bye.